Candy, Christmas candy hanging on the tree. Fine and dandy Christmas candy tastes so good to me. Santa comes but once a year to bring us lots of joy. Loaded down with Christmas cheer for every girl and boy. Christmas comes but once a year, bringing joy, goodwill, and cheer. Everyone will gather round to see what Santa brought to town.
Fancy toys for one and all as the snowflakes gently fall. There's
สวัสดีครับฟูสวัสดีครับ
Christmas candy.
สวัสดีครับ เดือนธันวาคม วันคริสต์มาสที่จะใกล้ถึงนะฮะ นี่ไม่ใช่เดือนธันวาคมนะครับ อันนี้เป็นเดือนพฤศจิกายน พฤศจิกาธันวานะฮะ ช่วงนี้หลงกับเดือนอยู่ครับ เดือนกุมภานี่มี 28 วันใช่ไหม ส่วนผมจำได้ว่า 27 วัน เกิดเดือนกุมภาแท้ๆจำเดือนไม่ได้ <laughs> ก็จะสวย อ๋อ ช่วงนี้เพิ่งสอบเสร็จแล้วฮะ ก็มาเล่นแล้ว ไม่มีสอบแล้วปีนี้ สบายใจแล้วครับ <laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ย <coughs> อันนี้ลิซ่าใช่ไหม จากที่ตายไปนะฮะ กลับมาจากความตาย เอาไม่เข้าห้องน้ำนี้ ไอ้ผมนี่ต้องทุบห้องน้ำข้างนอกทิ้งหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้วก็ไปหลับคาบ่อน้ำ ดูค่า status มีอาการหิวอาหาร อาการท้องผูกท้องร่วง ต้องการยาธาตุน้ำขาวยาตากระต่ายบิน <coughs> พูดไม่ช้าละ ยาธาตุน้ำขาวนะครับ โอเค อันนี้ก็นอนกันหมดแล้วนะ มีใครยังไม่นอนอีก อ๋อ มีลิซ่านะฮะ ตอนนี้มีอาการหิว ต้องกินก่อนนอน โอเคนะฮะ ต้องมากิน กินชีสไหม อันนี้ดีกว่า ทำไว้เผื่อ4อัน เอ้า ไปไหนละ เดินมาแล้วเด้อ แล้วทำไมเดินไปรอบบ้านล่ะ อ๋อ ผมน่าจะไปกดให้มันเดินเองนะ ให้ตัวซิมเดิน ก็ไม่ได้ทำอาหารนานแล้วด้วยเนี่ย ฝีมือรสชาติก็น่าจะตกไปเยอะ มาชิมกันดูสิว่าจะอร่อยหรือว่าจะ <laughs> หมาไม่แดกครับ ดูแล้วน่าจะอร่อยนะ ดูหน้าสิ โอ้โห เป็นไงครับ อร่อย ยิ้มแย้มขึ้นมาทันที จากสีหน้าที่บึ้งตึงเมื่อกี้นะครับ โอ้โห แต่มาพร้อมกับความปวดขี้ครับ เราต้องรีบกินไป จะได้ไปนอน อ้าว กินเสร็จก็หมด energy เลย ทำความสะอาดก่อน โอเค หิว แต่ว่าเต็มแล้วนะ โอเค ง่วงแล้วก็ต้องกินครับ เป็นกุลสตรีต้องกินเยอะๆนะฮะ <laughs> โอเค กินตอนกลางคืนฮะ แล้วทำไมเราต้องเอาจานไปทำไมข้างนอกแล้วนะ ไม่เอาจานไปเก็บ มันล้างบ่อเอ้ย ไม่ใช่สิ ซิงค์ล้างอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ เขาไปเก็บจานข้างนอกมา น่าจะมีจานหลงเหลือข้างนอกอยู่นะ ไอเราก็งงเลยเนี่ย โอเคนะ นี่น่าจะมีจานได้วางอยู่ ตรงนี้ครับ มีคนไปกินทิ้งไว้ อ้าว เป็ดยังอยู่อีก นะครับ ไปไหนแล้วเนี่ย ไปนอนโซฟาเหรอ ไม่ใช่ ที่นอนอยู่นี่ โอเค คนอื่นก็นอนกันหมดละ เหลือลิซ่าตัวเดียว โอเค เรียบร้อย พอลิซ่านอน แจ็คก็ตื่น ไปเข้าส้วม มีอะไรให้สร้างอีกไหม ไม่มีแล้วบ้านหมด ซื้อบ้านเพิ่มได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวซิมซื้อบ้านเพิ่มได้ไหม save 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 ก่อน save ไว้กันหลงนะฮะ แต่เล่นไปแล้วมันลืม อันนี้ก็เป็นหลังคาล่องลอยนะครับ หรือว่าเราทำชั้นนี้เพิ่มอีกที่หนึ่งไหม มันจะติดไอ้นี่ครับ มันจะติดไอ้เครื่องเล่นนี้ปะ จากที่เดานะครับ น่าจะติด โอเค มันต้องสร้างพื้นตรงนี้ไหม ต้องไปชั้น 2นี่ไง โอเค โอ้โห ไม่ติดครับ ได้ แต่ต้องทำเป็นรั้วดีกว่า เราจะทำเป็นรั้วดีกว่า แต่ว่าต้องมีพื้นก่อน พื้นไม่ได้นะครับ ต้องสร้างกรอบก่อน กรอบที่เป็น รั้วสร้างได้เลยไหม ลองดู ไม่ได้ครับ รั้วมันจะไปเป็นชั้นล่างแหละ เราต้องสร้างไอ้นี่ก่อน กำแพงครับ ถูกต้อง โอเค วันนี้ก็ไปดู The Hunger Game มาแบบสนุกมากเลย The Hunger Game ใหม่ และ The Hunger Game ภาคของจอห์นสโนว์ ใช่ไหม จอห์นสโนว์นั่นมันไอ้นี่ป่ะ <laughs> จอห์นสโนว์นั่นมันเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้ละ เรื่อง God อ๋อ Game of Thrones นะครับ จอห์นสโนว์ ตายแล้วฟื้น อันนี้เอาไปทิ้งก่อน เริ่มเหม็นเน่าแล้ว โอเค ตรงนี้มันไม่ค่อยมีคนขึ้นมาละ ไหนแจ็คมาเคลียร์กัน โอเค นี่ต้องสร้างขยะไว้ข้างบนนะครับ เพราะว่า มันจะเอาไปทิ้งไม่ได้ มันเดินลงบันไดอย่างนี้ มันเอาขยะไปทิ้งไม่ได้นะ มันปีนลงบันไดไม่ได้ แต่โดยคนปกติทั่วไปผมว่าน่าจะปีนได้นะ ถ้าแบบหยิบขยะอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย ชั้น2เราไม่ได้มาเล่นเลยนี่หว่า ลองดูวาดรูปวาดรูป อันนี้ ตั้งชื่อรูปแบบ อันนี้วาดไปแล้วนะ ลองเอาเซลล์ขายได้ไหม โอ้ ขายได้ตังค์มา70 บาทนะครับ คอลเลกชันนี้ ให้ใครวาดดี โอเค ฟังเพลง อ๋อ เอาขยะอ่ะ แดนไหมแดนไหม ไปแดนก่อน ใครช่างศิลป์ ลิซ่าช่างศิลป์นะครับ โอเค ลิซ่าไปเยี่ยวอยู่ เดี๋ยวเราให้นี่ครับ เป็นนี่ small นี่ดีกว่า ระดับปานกลาง ปานกลาง รูป จะเป็นรูปอะไร รูปทะเล เฮ้ย ทะเลฮะ ทะเล โอเค โอเค รูปน้ำ รูปปลา รูปภูเขา ตอนนี้ก็ ดูว่าเงินจะได้เยอะไหมรูปนี้ เรียบร้อย วาดเป็นที่เรียบร้อย ไอ้เกมเนี่ย มันชอบ ปลดล็อกเกมอะไรใหม่ๆ มาอีกไหมนะฮะ สงสัยต้องเป็นเกมบันไดงู แต่ก่อนนี้บันไดงูฮิตมากเลยครับ ที่เป็น โยนทอยลูกเต๋าอะ นี้ยังเล่นกันอยู่ไหม สงสัยไม่มีใครเล่นละ <laughs> บันไดงูนะครับ ไปหาเล่นกันได้ วัยรุ่นยุคนี้เขาเล่นบันไดงูกันไหม อันนี้เป็นเครื่องตั้งนะฮะ แล้วก็ห้องที่ครบครัน อันนี้จะเป็นห้องสูตรที่มัน ครบเครื่องมาแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยว่า เราจะเอาตุ๊กตาตัวนี้มาวางไว้ตรงไหน ใช่ไหม ไปได้ไหม ต่อปลดต้องปลดล็อกก่อน ต้องล็อกมันล็อกอยู่นะครับห้องนี้ ล็อก 30,000 โอ้โห เอาไม่ได้ <laughs> เอาไม่ได้ มันล็อก อันนี้เอาได้ เอาได้ อันนี้เอาได้ครับ อันนี้เป็นพื้นฐานเบื้องต้น ก็สามารถที่จะสร้างได้ โอเค ตอนนี้เราไม่รู้จะสร้างอะไรละ เราได้แต่ เลี้ยงเป็ดไปวันๆนะฮะ นี่ก็เอาเป็ดมาให้ดูนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาดู <laughs> แล้วก็คนที่ดูอยู่แล้วนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการใช้ชีวิตต้องมานั่งดูเป็ด นั่งดูเป็ดโง่ๆอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ชีวิตแค่ใช้ชีวิตไปกับการดูเป็ด เดี๋ยวอันนี้อะไรเดี๋ยวโอ้โห วูฮูไหม มาแล้วก็ต้องวูฮูเลยวูฮูเด็กไหม วูฮูเด็ก นี่ความรักกำลังเต็มเปี่ยมนะเต็มหลอด นี่อะไรเนี่ยโอเค นี่ของขวัญ
Taba Fondo Be Bakala.
งานการไม่อยากทำกันแล้วตอนนี้ครับ เอาเป็น มาวูฮูก่อน ผมว่าจะไปเปลี่ยนเกมเล่นแล้วนะ <laughs> อาจจะ หยุด story The Sims ไว้ คร่าวๆนิดนึงก่อนนะ ไม่รู้อยากลองเล่นเกมอื่นบ้างนะ อยากจะลอง Apex Legends แต่ก็ น่าจะยิงไม่โดน และสายตาก็เปลี่ยนฮะไปเลือกร้านแว่นอยู่5แว่นเอ้ย <laughs> เลือกแว่นอยู่5ล้านนะฮะ ไม่ได้แว่นจากร้านเลย ไม่ถูกใจนะ โอเคอันนี้ วูฮูแล้วใช่ไหม
Bina Arm.
จะมีเบบีจริงไหม
<laughs>
บ่อแห่งความรัก โอ้เด็กๆก็ต้องไปเรียนนะผู้ใหญ่ก็ มาทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ มันบ่ดีบ่งาม
Ma.
โอ้ยหยดใส่ บ้า น้ำไม่หยดใส่ขาเลย
Woo!
แต่ห้องผมไม่มีน้ำ
Oh.
เคยมีเรื่องที่คนตายนะครับคนตาย ตายแล้วเป็นวิญญาณเอาน้ำ มาใส่ ในโลกคนเป็นได้นะ ใครไม่เชื่อก็ ไม่ต้องเชื่อ <laughs> วิญญาณเสกน้ำวิญญาณเสกน้ำ ฮูฮูเสร็จแล้ว โอ้
Ribane.
โอ้ เบบีอยู่ไหน โอ้โหฮอนนี่มันช่าง หลายใจ กูเสร็จสาวโทรมาตามเลย ตัวก็ไม่ค่อยสะอาดเลย เบบี
Cleaver.
โอเคเบบี
Sopano.
ชอบเสียงมากเลย อันนี้เป็น บ้านเป็ดอะไรสักอย่างนะตอนนี้ เอาวูฮูอีกแล้วเหรอใช่ไหม อ๋อลองดู มาสร้างเบบีดู สัก20 รอบนะ นี่ผมก็ ดูเวลาไปอ้าว เด็กมาดูบาสีบาเถลิง
Oh. Ooh.
ทำกันกลางแจ้งยามกี่โมงนะตอนนี้กี่โมง
Oh.
เราจะพูดว่ายามแจ้งยามบ่ายๆหรือยามเช้า ตอนนี้ไม่บอกเวลา ปิดกล้องไปครับ
Shed.
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ 9 AM ทำงานยามเช้า
Habini.
อยากกินลาบอยากกินลาบเมื่อกี้เขาบอกอยากกินลาบ อยากกินลาบก็จัดให้เลยอยากกินลาบนี่
Ooh.
ลาบอีสานลาบใต้มีไหม ลาบใต้มีไหนครับอิสลามไม่กินหมู โอเค เรา อาบน้ำก่อน ลาบเนื้ออย่างเงี้ย พูดแล้วไม่ใช่ว่าหิวนะครับผมเพิ่งกินข้าวมาอิ่มอยู่ รู้เม ชาสบายตัว สดชื่น สดชื่นกับการนอน กับการวูฮู้เมื่อกี้ แล้วก็มันต้องปวดส้วมใช่ไหมปวดส้วมคืออะไรอ่ะปวดขี้ฮะ ไม่ใช่ปวดส้วม เพลง นี่ก็จะไปลบ ใครรู้ชื่อเพลงนี้แล้วก็โปรดบอกผมนะครับพิมพ์บอกผมได้ เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน มีลิสต์อีบุ๊ก โอเค โอ้โหเสร็จแล้วก็ชื่นใจนะฮะ คนนี้อะไรนะเจนครับเจนกรี โอ้โห มาอ่านหนังสือดูเสริมความอยากในสมองให้ กับหัว โอเคนะฮะ จบกันไปด้วยภาพนี้ดีกว่านะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมมาเล่นแค่นี้แหละให้หายคิดถึง <laughs> คิดถึงอันนี้ต้องขอไปด้วยนะ อยากเล่นเกมอื่นนะครับเดี๋ยวลองไปหาเล่นเกมดูจะมาไลฟ์ ขอลาไปก่อนครับกับเกม The Sims ถ้าว่างก็จะมาเล่นนะ แต่ว่าตอนนี้มันตันๆอย่างไงไม่รู้ The Sims นะ ผมเลยขอเอาไว้ก่อน มันยังคิดไม่ออกครับว่าจะมาเล่นอะไร ถ้าเล่นก็คงต้องสร้างตัวใหม่ แต่ครอบครัวนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับโอเคนะฮะ ฝันดีนะฮะ save แล้วก็ ลา stream สำหรับผู้ชมทุกท่านนะครับ